อยู่กันในเกม Garena Free Fire กับผม Dark Fox นะหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะเอาชุดฮาโลวีนมารีวิวมาเล่นกันนะฮะ ก็เป็นชุดที่ผมแลกมาในวันที่ สามสิบ นะก็ถ้าเกิดใครเก็บไอ้เหรียญที่มันเป็นรูปยิ้มอ่ะครบ สิบ อันก็จะได้ หนึ่ง ชุดนะฮะ ผมก็ได้มา หนึ่ง ชุดแล้วตอนนี้นะฮะ ก็ผมก็เลือกเป็นชุดของอันนี้แล้วกันนะ ชุดแม่มดฟักทอง <laughs> แล้วกันนะฮะ เฮ้ย โอ้โห เจ็บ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 มากเลย ต้องอ้อมแล้ว ต้องอ้อมไปหลอยแล้ว เราเป็นสายหลอยนะเพื่อนหวัดดีนาย ทำอะไรเหรอเพื่อน <laughs> ตายไปนะฮะ จัดไป หนึ่งต่อศูนย์ละ ก็มาลงในโหมด สี่วีสี่ ธรรมดานะฮะ ถ้าเกิดเป็นแรงนี่แบบตึง ตึงจัดอะ ขนาดแรง แรงโกก็ยังตึงนะนะฮะ มา เอาปืนฟาร์มัสลูกรักเราดีกว่า <laughs> ผมชอบปืนนี้มากกับฟาร์มัสอะผมแบบมันเล่นถนัดที่สุดแล้วอะนะฮะปืนฟาร์มัส แต่ว่าชุดนี้คือก็สวยดีนะ เป็นชุดที่เก่ามากครับชุดนี้ มาตั้งแต่ประมาณ โอ้โห หลาย หลายปีอะชุดเนี้ยนะฮะ ตอนช่วงนู้นอะที่มันจะให้ซื้อป่ะไอชุดเนี้ยนะ ผมก็ ผมก็จำไม่ได้นะ ผมว่าน่าจะให้ซื้อนั่นแหละ มันมาคู่กับไอชุดของตัวผู้ชายอะไอที่มันเป็นหัวฟักทองอะนะฮะ โอเค ไปไปไปยิงยิงยิงไปเลยละกัน ตาย ยิงซ้ำ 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 ซ้ำมันเออ เจ๋งไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วอีกอะเพื่อน เพื่อนนะ เพื่อนมันอยู่ไหนเนี่ย เอิม วิ่งไปฮะ ที่ฐานเนาะ หืม ใครยิงกัน เรามาแล้วเพื่อน ตรงนี้หรอ มันอยู่ไหนอะ หืม หาไม่เจอ หาไม่เจอแล้ว ด้านนี้ปะ เอ้า โอ้โห ยิงอะไรเนี่ย ยิงพื้น มา สองต่อศูนย์แต้ม เฮ้ย ผมต้องได้คิวเยอะๆสิ โอ้โห คนนั้นมันนำไปแล้วอะ นำตั้งสามคิวแล้ว ผมต้องแบบตามแล้ว <laughs> ต้องตามแล้ว ไม่ได้แล้ว มาเลย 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 มา เตรียมพร้อม เราจะบุกแบบตรงๆเลยแล้วกัน เฮ้ย แต่ว่ามันต้องระวังนะ ต้องอย่าประมาท <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวโดนยิงตายแบบโง่ๆไม่เอา ไปเลยเพื่อน let's go let's go ผมจะมาดักทางนี้นะ มันต้องมีคนมาแน่นอน มาไหมเอ่ย ผมก็อัดคลิปตอนเช้าแล้วคลิปนี้ ก็เสียงอาจจะแบบงงเงียนะ เพราะว่าตื่นมาก็แรกเลย <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้แบบแวบแวบแวบนี่ไง ตาย เอาใครตั้งไอวอล <laughs> เพื่อนเราจะตั้งทำไมเพื่อน เราสู้ได้อยู่ฮะ มันไม่เห็นเราไง มันวิ่งไปทางนู้น ไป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  มีไหมอีกสองคนอ่ะ อีกสองคน เอ้ย คนนี้มาทำอะไรเนี่ย ยืนนิ่งแล้ว ยืนมันก็นิ่งไปเลยนะ นิ่งอีกแล้ว ไปด้านบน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  ยิงใครเพื่อน เรียบร้อยนะฮะ ตาย อือหือชนะไปนะฮะ ว่าทำไม ห้องแบบธรรมดาคือมันดูง่ายมากนะ เพราะว่าปกติคือผมจะแบบ จะเล่นแรงนะฮะ แบบเล่นแบบคนเดียวเงียบๆนะฮะ เล่นแรง เพราะว่าเล่นแรงคือมันต้องใช้สมาธิในการเล่นแบบสูงมากอะนะฮะ มันแบบจะเจอแต่พวกคนที่ชอบโยนเกมนะฮะ แบบว่ายืนนิ่งบ้างนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรละกันนะ ถือว่าเป็นแบบ <laughs> สีสันของเกมนี้ไปเลยนะฮะ การเจอพวก toxic เนี่ยเป็นสีสันนะฮะ เออใครลงมาตรงนั้นเรียบร้อย โอ้โหซ้ำ โดนหัวแบบรัวๆแต่มันไม่ตาย ทางนี้มันต้องมีคนมาเพื่อน เหยียบหัวเพื่อนเลยละกัน ไม่มีว่ะเพื่อนไปเลยเพื่อน ผมบุ้งวิ่งตรงแล้วกันเดือดลิ้นพันกัน <laughs> ลิ้นชอบพันไงฮะตื่น ตื่นนอนมาเนี่ยฮะ แล้วจะเบอร์เบอร์แล้ว เฮ้ย โอ้โห มีคนโดดมาอีกแล้ว วันนี้นาย ดาวหนึ่งตัว ด้านบนมีคนอยู่ เห็นอยู่นะเพื่อน ตายเรียบร้อยฮะ อีกหนึ่งคนอ่ะ ขอพันยาก่อนแล้วกัน เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมผมแบบกดโดนทีวีนี่ฮะ แม่งหยุดพันเลย ไป let's go เพื่อน ด้านบนเหรอ บนบ้าน ตรงนี้แน่นอนเลย ต้องไปชาร์จและไปชาร์จ เฮ้ย มันมีวงบีบมาที่แบบชาร์จไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องรอให้มันโผล่หัวมานะฮะ นายจะโผล่หัวมาหรือเปล่า โผล่มาเลย เฮ้ย เรามีระเบิดนี่มา เอ้า ได้ดีงานเนี้ย ก็มาดิครับเลย ก็มาดิครับน้องๆเลยอย่างนี้ เอาแคมป์เหรอ แคมป์เหรอเพื่อน ไม่ออกมาเหรอ เฮ้ย ไม่ออกมาโดนลูกเกี้ยงนะ ลูกเกี้ยงแล้วนะ เอาลูกเกี้ยงไปกิน ระวัง เพื่อน ไม่ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะ โดนระเบิดตายไปละ นั่งบัลลังก์โชว์ไปหนึ่งทีแล้วกันนะ โบย่าไปนะ สี่ต่อศูนย์นะฮะ ชิวๆอ่ะ ชิวมากเพราะว่ามันสี่วิสี่ธรรมดา ถ้าเกิดแรงนี่แบบจะไม่ชิวนะฮะ มันจะแบบตึงเครียดมาก ผมได้ เอ็ม วี พี ซะด้วย เย่ เก้า kill สามศพหนึ่ง damage สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด damage ก็จัดว่าใช้ได้อยู่นะฮะ โอเค save ไว้ก่อนแล้วกัน มา เอ่อได้ชิ้นส่วนมาฮะ แล้วก็เพื่อนเราหนึ่ง kill สี่ kill เหรอ สอง kill ได้อยู่ แล้วก็มาต่อกันอีกสักหนึ่งตาแล้วกัน เพราะว่าตาเมื่อกี้คือเกมมันจบไวแบบเป็นอย่างมากเลย <laughs> จบโคตรไวแล้วคนนี้มันใส่หมวกอะไรเนี่ยนะฮะ หมวกนี้ก็มีให้แลกอยู่นะ โอเคมันใช้ประมาณสักห้าอันป่ะไอ้รูปยิ้มอ่ะไอ้รูปฟักทองยิ้มอ่ะนะฮะ น่าจะห้าอันหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้คือสิบตั้งสิบอันไหนชุดอะเฮ้ยหวัดดีโมโคโอ้โหเฮ้ยชุดชุดชุดเหมือนกันด้วยชุดเหมือนกันด้วยแต่ว่า ตัวส่วนหัวมันไม่เหมือนกัน แล้วมีหมวกเอาโดนโดนเรียบร้อยแล้วฮะโดนเพื่อนเรายิงเฮ้ยคนนี้เฮ้ยไอ้สมฮุดสมฮุด
Blood.
ดาว เอามีคนมาอีกแล้วอะไรกันเนี่ยตรงนี้มันแบบปาร์ตี้กันนะฮะปาร์ตี้ฮาโลวีนหรือเปล่านะ trick or treat หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ <laughs> ปาร์ตี้ฮาโลวีนเออไปดิ ตายไปตายไปอีกหนึ่งคนนะอีกหนึ่งคนแต่ขอพันก่อนพันก่อนพันแผลก่อนเจ็บฮะเจ็บ เล่นแรงไปหน่อย <laughs> เล่นฮาโลวีนแรงไปหน่อยเอาเสียชีวิตเลยนะฮะโดนหมอกปะเนี่ย เอาโยนเกมปะเนี่ย <laughs> ฝั่งนั้นโยนเกมว่าเพื่อนนายอ่ะฝั่งนั้นน่ะ <laughs> ลงสี่ฮะแบบนี้ แบบนี้ก็จัดว่าอันตรายอยู่อ่ะปืนฟาร์มัสลูกรักมาละกันซื้อของอื่นไม่ได้เลยนะฮะตังโคตรน้อย มาเพื่อน เราพร้อมที่จะชนะกันแล้ว เอาปืนพกทิ้งไปเกะกะ มาโอ้โหทำไมเวลามันช้าจังเลยอ่ะเราอยากจะบวกแล้วอ่ะ นะฮะเราแบบ โคตรวันเลยไป let's go ไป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  ผมว่าชุดนี้คือหมวก <laughs> หมวกมันบังมากอะ <laughs> หมวกเป็นโคตรใหญ่เลยอะนะฮะเอ้ยมีคนแอบอยู่ตรงนั้นเอ้ยผมกดอะไรเนี่ยชอบไปกดโดนปุ่มตั้งค่านะฮะ หมวกแบบใหญ่มากอะ <laughs> มาปะไม่โผล่มาเลยเหรอ เขาไม่โผล่มา no นี่ไง เอ้าเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไอคนตรงนั้นมันยิงฮะแล้วผมไปกดโดนอีกแล้ว ผมตั้งค่านะฮะ จะกดแบบ reloading มีคนมาฮะตาย อีกหนึ่งคนมาแอบอยู่มันแอบมันแอบแบบจะหลอยอยู่ว่า เออนั่นไงนั่นไงนั่นไงมันอยู่ตรงนี้ อะโถเฟย เดี๋ยวเพิ่งมานะขอพันก่อนมาเสร็จแล้วมามาดิก็มาดิครับ
Blood.
ก็มาเอา <laughs> ไอคนนั้นมันตายแล้วโดนซ้ำอีกคนนึงไงคนที่มันหลอยผมอะก็มาดิโผล่มาดิโอ้โหไม่โผล่เฮ้ยนี่ไง คนนี้ปะ โมโคปะเนี่ย เรียบร้อยไปดิโมโค เดี๋ยวก่อนนะแปลงร่าง <laughs> แปลงร่างเป็นลิงเอ้ยเป็นเป็นเป็นพุ่มไม้ แล้วก็ชุบเพื่อนนี่ฮะ มันคือสเต็ปง่ายจะได้ลิ้นพันกันอีกแล้วยิงซ้ำก่อนละกันไอ้คนนี้ เฮ้ยอันนี้มันวิชานี่หว่ามันไม่ใช่โมโคนี่หว่าแล้วไอ้โมโคอะ โมโคมันไปไหนเนี่ย มันต้องมีโมโคอีกฮะ นิ่งป่ะไม่ใช่ เฮ้ย มันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นี่ว่ะมาทำอะไรเนี่ยมันยืน <laughs> มายืนนิ่งตรงนี้เลยฮะ โอ้โหมันนิ่งเลย เอากดท่าทางไม่ทัน <laughs> ผมเอาท่าทางมาเต็มเลยฮะเต็มแบบ เต็มช่องเลย เอาชุดเกราะเวลสามโอเคฮะได้อยู่หมวกก็มาแล้ว ตอนนี้คือปืนชาร์จก็ไม่มีนะฮะตังค์ไม่พอเอาที่ชุบละกัน เผื่อเราแบบ โดนยิงดาว มาเพื่อนเราทิ้งปืนให้ละ กดขำแล้วกัน <laughs> เป็นท่าแบบท่าทางในตำนานแล้วใครปาอะไรเนี่ยฮะ เอ้ยมันเสียเลือดด้วยเหรอ เพื่อนเราอะ เพื่อนเราปาก็เสียเลือดเหรออันเนี้ย ไม่มาเพื่อน เอ้ยอย่าโผล่ไปนะ อย่าโผล่ระวังหัวแตกนะเพื่อน <laughs> ระวังแตก ไม่มาไม่กล้าบุกมาฝั่งนั้น เขาไม่น่าจะบุกมานะฮะ สภาพนี้แต่ก่อนนะ ผมต้องอยู่มุมสูงนะฮะ ได้เปรียบกว่า มาปะมาปะ เขาไม่มานะ ผมว่าผมบุกไปหาเขาดีกว่า สภาพนี้นะต้องบุกไปแล้ว ไปเลยเพื่อนระวังนะเพื่อน เอิมต้องดูเชิงก่อนละกัน ทางนี้ฮะ ฮึบ ชึบ มา อยู่ไหนกัน เอ้ย นี่ไงสวัสดีนาย โอ้โห มาทำอะไรเนี่ย ตายไป ดาวไปฮะ ถือเป็นพกมาเนี่ย คนนี้ ต้นกล้า ชื่อว่าต้นกล้า ไงต่อ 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 อีกสามคน มีของปะ มีเป็นยา เดี๋ยวขอพันก่อนละกัน สักครู่หนึ่งนะฮะ ไป เอ้า ในบ้านจริงด้วย ตรงจุดเกิดแล้ว จุดเกิด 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 มาแล้วนาย เขาทำอะไรอ่ะ เอาเขา <laughs> เขามานั่งย่ออะไรเนี่ย เอ้า ตายไปฮะ อีกหนึ่งคน เอ้า ตรงนั้นนี่หว่า เอาโยนเกมเลยเนี่ย โมโค เรียบร้อยไปนะฮะ อื้อหือ โอ้กดท่าทางไม่ทันน่ะ มาฮะ รอบที่สี่แล้ว รอบตัดสินแล้ว อูเรือนะฮะ เอาเป็น เอ่ม ซองควงแล้วกัน เพราะว่าเห็นคนใช้กันเยอะมากนะ ซองควงเนี่ย แล้วก็อันนี้ อันนี้ มา ระบงระเบิด เห็ดมาด้วยแล้วกัน ต้องจัดหนักจัดเต็มฮะ ในตาสุดท้าย สวัสดีฮะ ไอหัวฮะ มัมมี่ <laughs> หัวมัมมี่แบบโคตรตลกอะ ไป let's go ไปกันเลย ผมจะไปทางตรงแล้วกัน นะฮะ วิ่งไป วิ่งไป มันต้องมีคนมา ฮึบ เตรียมปืนไปก่อน ด้านหน้า นู่นไง เจอแล้ว ดาวหนึ่งตัว ดาวสองตัว เอาไปดีฮะ สมมุติ โอ้โห ตกใจหมดเลย มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย อือหือ อีกหนึ่งคน ทางนี้ เห็นแวบๆ นี่ไง วิ่งมาแอบตรงนี้เหรอเพื่อน ถูกสองคนไปกิน เรียบร้อย เอาแล้วเพื่อนเรามายืนนิ่งอะไรตรงนี้ ยืนนิ่งเลยนะฮะ ซ้ำไปเลย อ้าว เรียบร้อยไป ก็โบย่าไปนะฮะ อื้อหือ ที่ฝั่งนั้นมันโยนเกมกันหรือเปล่านะ แต่ก็นะ แล้วก็ชนะมานะฮะ ใครจะได้ เอ็ม วี พี เพราะผมได้หรือเปล่าเนี่ย ผมฆ่าเยอะมากอะหรือเปล่า เฮ้ย ผมได้ว่ะ กี่คิวเนี่ย ได้มา สิบสอง คิว สามศพศูนย์ ได้มา สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง damage ก็จัดว่าได้อยู่นะฮะ เพื่อนเราได้กี่คิว ศูนย์ คิว สาม คิว ศูนย์ คิว ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกัน ก็บ๊ายบาย